วันนี้ผมจะพามาดูสวนบลูเบอร์รี่ที่ปลูกไว้หลังบ้านนี่นะครับเนี่ยสายพันธุ์ L29 นะครับเป็นสายพันธุ์จากต่างประเทศนะครับปลูกไว้หลังบ้านไม่น่าเชื่อนะฮะลูกออกดกดูนะฮะโอ้โหนี่ดกเลยนะฮะเนี่ยลูกออกดกนะครับมีสุกแล้วนะมีสุกแล้วนี่โอ้โหนี่นะฮะแต่ท่านดูแล้วถ้าหากว่าท่านอยากได้วันนี้มีโปรโมชั่นสุดยอดเลยนะครับถ้าหากว่าท่านซื้อบลูเบอร์รี่นะครับเนี่ยต้นแบบนี้นะครับมีลูกดกๆแบบนี้2ต้นนะครับผมแถมราสเบอร์รี่ ให้อีกหนึ่งต้นนี่ราสเบอร์รี่นะครับแถมเลยยังแถมคู่มือการปลูก นะบลูเบอร์รี่นะครับคู่มือการปลูกและก็ฮอร์โมนและก็ปุ๋ยยังไม่พอนะครับแถมคู่มือการปลูกราสเบอร์รี่ให้ด้วยนะครับสวนครัวหลังบ้านนะครับเนี่ยปลูกกินเฉยๆแต่ว่าลูกออกดกพราวเลยนะครับวันนี้นะครับซื้อ2ต้นแถมราสเบอร์รี่1ต้นนะครับท่านผู้ชมฮะนะครับถ้าหากว่าสนใจอยากจะปลูกนะครับติดต่อมาที่ไร่องุ่นคุณหวานนะครับไม่ผิดหวังเลยนะครับ